ท่านผู้ชมครับหมอความมหาชนในเบรกสุดท้ายเป็นเรื่องราวดีๆจริงๆที่อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์นั้นเขาไปช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งให้สามารถมีชีวิตต่อได้แล้วมีอนาคตที่ดีได้ครับเพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ยเขาเรียนดีมากจนถึงขั้นได้ทุนไปเรียนต่อยังต่างประเทศแต่มันติดปัญหาอยู่ที่ตรงบัตรประชาชน
ครับวันนี้นะครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนมีเรื่องดีๆที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังครับ ถ้ามีเด็กนักเรียนนะครับเป็น ลูกของชนเผ่าหรือชาวเขา
ครับ
เรียนดีนะครับอยู่บนดอยอ่างขางแล้วเข้ามาเรียนในจังหวัดเชียงใหม่
อืม
นะครับจนเรียนถึงม สาม นะพอเรียนถึงม สาม ปุ๊บความที่เป็นเด็กเรียนดีเป็นที่หนึ่งของชั้นเรียนในโรงเรียนชื่อดัง นะครับประสบความสำเร็จในชีวิตได้ทุนไปเบลเยียม
ครับ
นะแต่ปรากฏว่าการจะไปใช้ทุนไปเบลเยียมนั้นนะที่จะโอกาสรับทุนนั้นน่ะพอคุณพ่อคุณแม่เป็นชนเผ่าหรือชาวเขา คุณแม่ไม่มีเอกสารอะไรเลยครับคุณพ่อมีบัตรเป็นชนเผ่าที่ราบสูง
อืม ครับ
ถ้าอย่างนี้บัตรประชาชนไม่มี
อืม
นะครับคุณฟุกครับ
ครับ
ถ้าเราจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยอันดับแรก นะครับต้องขอหนังสือเดินทางไหมครับ
ครับต้องขอครับ
เด็กคนนี้จะทำได้ไหมครับ
ไม่ได้แน่นอนฮะ
เกิดปัญหาละ
ใช่ครับ
หนังสือเดินทางได้ปุ๊บวีซ่าต้องมีไหมครับ
โอ้โหยิ่งไปใหญ่เลยฮะ
ถ้าจะไปยุโรป
ไม่ได้เลย
ต้องมีแน่นอน
ครับผม
จะทำได้ไหมฮะ
ไม่ได้เลยครับ
อันดับสามสัญญารับทุนล่ะครับ
อืม
เขาให้ทุนมาเนี่ยครับน้องคนนี้จะมีโอกาสได้ไปเรียนเบลเยียมต้องมีสัญญารับทุน นะถ้าไม่มีสัญญารับทุนไม่มีเอกสารจะไปได้อย่างไรเพราะฉะนั้นปัญหาอย่างนี้ครับสำหรับน้องที่เรียนเก่งมีอนาคตที่ดีวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดียื่นมือเข้ามาช่วยเหลือน้องนักเรียนคนเก่งนะครับของเราก็ได้พาน้องเนี่ยครับมาที่อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนมาพบกับท่านชยานิตภาชีรัตน์นะครับท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือน้อง
ครับ ครับ
โอกาสทางสังคมไม่มีทางตัน
อืม
ปัญหาชีวิตนะปัญหากฎหมายไม่มีคำว่าตันครับขอให้มาพบอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์เราจะหาทางให้ท่านเดินไปให้ได้ด้วยกฎหมายด้วยความถูกต้องทำแล้วจบจริงต้องทำให้ถูกกฎหมายวันนี้ทำกันอย่างไรเดี๋ยวท่านชยานิตจะมาเล่าสู่กันฟังครับ
ครับสวัสดีท่านชยานิตด้วยนะครับอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เคสนี้มารับเรื่องได้อย่างไรครับเนี่ยเพราะว่าน้องเองเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากๆเลยแล้วได้ทุนไปต่อที่เบลเยียมด้วยแต่มันติดตรงที่ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาไม่มีบัตรประชาชนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเคสเมื่อปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ครับ
มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอะค่ะ พาน้องเนี่ยมาพบพนักงานในการที่พนักงานในการคุ้มครองสิทธิ์ เพื่อขอความช่วยเหลือทางกฎหมายนะคะ โดยเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังว่า บิดาและมารดาของน้องเนี่ยเป็นชนเผ่าดอย นะคะ โดยบิดา จดทะเบียนสมรสกันด้วย บิดาเนี่ยแสดงตัวตนนะคะ แต่เป็นคนซึ่งไม่มีสถานะ
อืม
นั่นหมายว่าเป็นบัตรคัดออกว่า คนที่มีถิ่นฐานชาติไทย แต่ยังพิสูจน์ความเป็นสัญชาติไทยไม่ได้
ครับ
ส่วนมารดาไม่มีบัตรใดๆเลยค่ะ
อืม
น้องเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนดีเมื่อจบการศึกษาระดับป หก บนดอยอ่างขางแล้วเนี่ยได้ลงมาเรียนหนังสือที่ที่เมืองเชียงใหม่
ครับ
ระดับมัธยมต้น ซึ่งก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ค่ะ เป็นคนดูแลในเรื่องค่าใช้จ่าย การศึกษาก็เอ่อการใช้ชีวิตของน้องนะคะ ต่อมาเมื่อประมาณ ปีที่ผ่านมาค่ะ ต้นต้นปีเนี่ยค่ะ
อืม
น้องเขาได้ทุนทุนการศึกษาโครงการ เอ เอฟ นะคะ ซึ่งเป็นทุนแลกเปลี่ยน
อ่า
ไปศึกษาต่อที่ประเทศเบลเยียมค่ะ มีกำหนดระยะเวลาหนึ่งปี แต่น้องเนี่ยไม่สามารถทำพาสปอร์ตได้ แล้วก็ไม่สามารถทำวีซ่า
อืม
แล้วก็ไอ้เรื่องของสัญญารับทุนด้วยอะค่ะ เพราะว่าบิดาไม่มีเอกสารที่แสดงความเป็นตัวตน
ครับ
ก็จึงมาขอคำปรึกษา กับสำนักงานในการคุ้มครองสิทธิ์ของเราอะค่ะ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบแล้วน้องมีบัตรประชาชนนะคะ
อ๋อน้องมีบัตรประชาชนแต่คุณพ่อคุณแม่ไม่มี
ใช่ น้องมีบัตรประชาชนแต่ว่าทางโรงเรียนทำโครงการกับฝ่ายปกครองอะค่ะ น้องก็เลยได้บัตรจากการการหนังสือ
ครับ
แต่คุณพ่อแม่ของเขาเนี่ยไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้นก็จึงแนะนำว่าในส่วนของหนังสือเดินทางของน้องเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร จ
ครับ
ึงให้ดีๆคนนี้ไปดำเนินการถอดเอกสารที่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนของน้อง แล้วก็เอกสารของการทุน เพื่อที่เราจะประสานไปยังสำนักงานหนังสือเดินทางของเชียงใหม่ เพื่อจะทำพาสปอร์ต ซึ่งตอนนี้น้องได้รับพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้แต่สรุปแล้วน้องก็สามารถไปแลกเปลี่ยนที่เบลเยียมได้ใช่ไหมครับ
ในส่วนของพระ หนังสือเดินทางค่ะ หนังสือเดินทางได้รับ เรียบร้อยแล้วโดยสำนักงานหนังสือเดินทางของเชียงใหม่ออกให้เรียบร้อยค่ะ
ครับ
ทีนี้จะติดเรื่องของวีซ่ากับสัญญารับทุน
ครับ
ก็ตามที่ทราบนะคะ บิดามารดาไม่มีบัตรอะไร พอจะไปจดทะเบียนสมรสกันเพื่อให้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายทางฝ่ายฝ่ายทะเบียนค่ะก็จดให้ได้จากแม่เอกสารนะคะ ก็จึงแนะนำว่าเคสอย่างนี้คงจะต้องใช้สิทธิ์ทางศาลในการร้องขออนุญาตต่อศาลให้ให้บิดาเนี่ยทะเบียนรับรองบุตรก่อน
อืม
ครับ
ว่าจดทะเบียนรับรองบุตรให้เนี่ยบิดาและมารดาจะได้มอบกับ คุณผู้ใหญ่ ไปดำเนิน วีซ่า แล้วก็ดำเนิน
อ๋อ
สัญญารับทุนต่อไปค่ะ
ครับแล้วจะทันกรอบเวลาที่น้องเขาจะต้องทำเอกสารไหมครับคุณชยนิต
เอ่อน้องไปทางประมาณสิงหา ทันแน่นอนเพราะตอนนี้เราก็
อ่า
ดูว่าบิดา บนพื้นที่อา พื้นที่ที่จะยื่นคำร้องก็คือศาลเยาวชนและครอบครัวสาขาฝางค่ะ
ครับ
ซึ่งอยู่ในอำนาจของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิสาขาฝางค่ะจึงได้แบบประสานไปยังน้องพัชระพัชเนี่ยค่ะว่าให้ช่วยดำเนินการเคสนี้ให้เร่งด่วนหน่อยก็ส่งเรื่องให้น้องเขาไปก็ไปดำเนินการต่อให้ในเรื่องของยื่นคำร้องขอต่อศาล โดยการจัดทนาย ดำเนินการให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
โอเคครับอันนี้คุณชัยนิตก็ส่งเรื่องตรงไปยังคุณพัชรายุทธแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณ
ครับ
คุณชัยนิตนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อกับคุณพัชรายุทธนะครับขอบคุณคุณชัยนิตครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับเอาละฮะคนที่รับเรื่องโดยตรงแล้วเขาบอกว่าขึ้นไปที่ ที่ฝางเลยเนี่ยก็คือคุณพัชรายุทธนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีคุณพัชรายุทธนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
คุณพัชรายุทธเป็นอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดที่สาขาฝางคุณพัชรายุทธเดินทางขึ้นไปที่บ้านน้องเลยใช่ไหมฮะ
ครับครับ ครับคือครับเอ่อเอกสารที่จะต้องใช้ประกอบการยื่นคำร้องเพิ่มเติมนะครับในวันดังกล่าวเนี่ยจะเป็นท่านอัยการอีกท่านหนึ่งครับที่อยู่ด้วยกันก็คือท่านพงศกรสุขชื่นเป็นรองอัยการคุ้มครองสิทธิ์ครับ
ครับ
ครับเดินทางไปกับน้องนิติกรแล้วก็มีคนขับรถของสำนักงานอัยการขับรถขึ้นไปส่งครับ
ครับ
อันนี้จะต้องไปที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับท่านครับใช่ครับ
ครับสภาพที่เราขึ้นไปเป็นยังไงบ้างครับสภาพที่ขึ้นไป
ไป ก็คือเป็นทางขึ้นดอยอ่างขางเนี่ยครับเป็นทางขึ้นเขาที่สูงชันแล้วก็มีโค้งหักศอกค่อนข้างอันตรายครับ
อืม ฮะ
แล้วก็แต่แต่ว่าเป็นทางลาดยางนะครับขึ้นขึ้นได้คนขับรถของทางสำนักงานเรานี่ก็อ่าขับรถชำนาญทางอยู่ครับ
ครับ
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 ไปที่หมู่บ้านใช่ไหมครับ
ครับก็ไปขึ้นขึ้นไป ครับท่านครับ
ไปที่หมู่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปที่หมู่บ้านนอแลครับซึ่งเป็นบริเวณที่ติดกับชายแดนพม่าครับตรงนั้น
โอ้โห
ติดชายแดนพม่าชื่อหมู่บ้านอะไรขออีกทีนะครับ
หมู่บ้านนอแลครับ
หมู่บ้านนอแลครับ
นอแล อ่ะแล้วแล้วครอบครัวเขาอยู่กี่คนครับพ่อแม่แล้วก็น้องน้องคนนี้ใช่ไหมฮะหรือมีมีเพิ่มเติมด้วย
ใช่ อ่ามีมีเขาอยู่กันอ่าสองสองสามีภรรยาครับส่วนตัวลูกของเขานี่มาเรียนที่เชียงใหม่ครับผม
อ๋ออ่ะแล้วก็เอ่อไปดำเนินการเรื่องเอกสารให้เขาเหรอครับในการทำบัตรประชาชน
ครับ ใช่ครับดำเนินการเรื่องเอกสารในในการจัดทำเอกสารประกอบการยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ
โอเคคือเขาไม่ต้องลงมา
ครับ ใช่ครับเพราะว่าตัวของผู้ร้องเองเนี่ยเขามียานพาหนะเป็นมอเตอร์ไซค์เก่าๆแค่คันเดียวครับ
โอ้โห
ครับ
แต่ว่าทางเขาเนี่ยขับรถจาก
ลง ฮะ
จากบ้านเนี่ยมาที่สำนักงานนะครับมาต้องลงเขามาแล้วก็มาจัดเป็นเอกสารทำอะไรอีกแล้วก็กลับบ้านขึ้นเขาขับขึ้นเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคงใช้เวลาทั้งวัน
ครับ
นะครับทางทางสำนักงานเราก็ดูแล้วเห็นว่าถ้าทางเราไปหาเขาเนี่ยจะสะดวกกว่าที่เขาจะเดินทางมาหาเราครับ
ครับ ก็คือ
ครับ
ครับผม
สำนักงานอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสาขาฝางนะครับ เดินทางขึ้นดอยอ่างขางแล้วไปถึงชายแดนไทยพม่าที่เป็นหมู่บ้านของชนเผ่าเนี่ยนะครับ
ครับครับ ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับเป็นหมู่บ้านของชนเผ่า
นะตรงนั้นเขาเรียกชนเผ่าอะไรอะครับ
อ่าตรงนั้นมีหลายชนเผ่าครับมีอ่าเป็นลาหูเป็นอ่ามีมีเป็นดาราอ้างอะไรก็มีครับผม
ครับเราไปถึงบ้านแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเขาต้องเดินทางเองเนี่ยใช้เวลาเกือบวันเลยใช่ไหมครับ
ฮะ
เกือบวันเลยครับใช่ครับท่าน
เพราะว่าเป็นทางทางภูเขา
ครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้
เป็นทางเขา
พอเราไปถึงแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่คงได้บอกแล้วนะครับว่าปัญหาคือคุณพ่อแม่ของน้องเนี่ยหนึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสคงจดไม่ได้เพราะไม่มีเอกสารอะไรเลย
เพราะไม่มีบัตรประชาชนไงเออ
คุณแม่ไม่มีอะไรเลย แต่คุณพ่อเนี่ยมีบัตรบัตรประจำตัวชนเผ่าถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับคุณพ่อจะมีบัตรบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนอยู่ครับ
เป็นบัตรแต่บัตรเนี่ยบัตรจะเขียนว่าบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนแต่เป็นบัตรชนเผ่า
อืม ครับ
ใช่ครับผม
นะเพื่อรับรองว่ายังอยู่ในแผ่นดินไทย
อืม
ทีนี้
ใช่ครับผม
กระบวนการเนี่ยนะครับทางท่านอัยการก็ต้องช่วยเหลือดำเนินการขอให้คุณพ่อเนี่ยเป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายของน้องนักเรียนคนนี้ถูกไหมครับคือการขอให้รับรองบุตร
ครับใช่ ครับผมก็ทางสำนักงาน
นะ
ทางสำนักงานสปชฝางเนี่ยนะครับก็จะได้มีการเตรียมเอกสารแล้วก็มีการตั้งทนายความอาสาประจำสำนักงานอัยการในการยื่นคำร้องต่อศาลอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ครับ
เอ่อเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อผมสรุปแบบนี้ลูกได้บัตรประชาชนแล้วพ่อได้บัตรประชาชนแล้ว
พ่อพ่อยังไม่ได้ฮะแต่ว่า
เอาพ่อยังไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้คือคือรับรองว่าลูกคนนี้
ยังครับ
อ๋อโอเค
เป็นเป็นลูกของพ่อ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
รับรองบุตร แล้วเมื่อรับรองบุตรแล้วเนี่ยนะครับคุณพ่อจะได้มอบอำนาจการปกครองให้ผู้ใหญ่ใจดีที่จะมาช่วยดูแลเรื่องวีซ่า
โอเคโอเคผมเข้าใจง่ายๆแบบนี้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราเข้าไปช่วยเหลือเพื่อให้น้องคนนี้เขาได้รับรองไปต่อได้อ๋อ
ไปต่อได้ หนังสือเดินทางวีซ่าสัญญาขอรับทุน
อ่ะ ฮะ ครับ
มันต้องไปต่อด้วยธุรกรรมซึ่งต้องประกอบด้วยเอกสารและอำนาจตามกฎหมายโดยชอบเป็นขั้นตอน
เอาแล้วอย่างนี้พ่อกับแม่เขาเนี่ยเข้าองค์ประกอบในการได้บัตรประชาชนไหมท่านโกศลวัฒน์แล้วก็ท่านพัชรายุทธครับ
คือถ้าถ้าตรงนี้ครับทางทางทางอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ที่ฝางเนี่ยครับ
อืม
ก็คงจะเข้าไปดูเรื่องการขอรับรองให้น้องนักเรียนนี้เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของบิดา
ครับ
ซึ่งเป็นชนเผ่าเนี่ย
ครับผม
นะเพื่อให้มีเอกสารหลักฐานว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของใคร
โอเค
อ๋อ
แล้วให้คุณพ่อเนี่ยมายินยอม
มอบอำนาจ
ให้ผู้ใหญ่ใจดีมอบหน้าให้เป็นผู้ปกครอง
ฮะ
ดำเนินการทำธุรกรรมต่างๆแทนคุณพ่อเพราะว่าอยู่บนขนาดลงลงมาจากดอยลงมาก็ใช้เวลาเกือบวันแล้ว
ดอยเออ ใช่ฮะ
นี่ยังไม่ถึงเชียงใหม่นะครับ
เราขึ้นไปช่วยเขาเลยดีกว่าจะง่ายกว่า
จะถึงแค่ฝาง นะ
ส่วนส่วนเรื่องของบัตรประชาชนคุณพ่อคุณแม่จะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวดำเนินการยังไงเดี๋ยวมหาดไทยก็จะลงพื้นที่ไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมตรงนี้
เอา
ครับ
เป็นเรื่อง
โอเคนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะเพราะ
ของครับ
ครับ
ว่าเด็กคนหนึ่งจะมีอนาคตที่ดีอุตส่าห์ได้เรียนดีแล้วไป
เรียนได้ที่หนึ่งโรงเรียนดังในจังหวัด
โอ้เก่งมาก ครับ
ได้มีได้ทุนไปเบลเยียมแล้ว
แล้วมาจากชาวเขาอะไปสู้กับนะ
ครับ
กี่คนกี่ร้อยคนแล้วสามารถได้ทุนได้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับต้องช่วยกันสนับสนุนวันนี้ขอบคุณนะครับคุณพัชรายุทธด้วยที่ไปช่วยเหลือนะครับน้องคนนี้แล้วก็
ครับ
ยินดีครับ
มาร่วมเปิดเผยข้อมูลกับเรานะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือบริการฟรี
ฮะ
นะครับทุกอย่างเนี่ยนะครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนทำให้ฟรีหมดนะครับดำเนินการให้ครับ
ฮะ ครับ ครับก็ถือว่าเป็นการต่อยอดทุนชีวิตของน้องได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
เปิดโอกาสให้ชีวิตไปต่อเปิดโอกาสให้ชีวิตได้พบกับความเจริญก้าวหน้าให้ชีวิตได้ความรู้นะครับ
ฮะ ครับ อืม
แล้วก็มาตรฐานคุณภาพชีวิตก็ย่อมดีขึ้น
ครับแต่จริงๆแล้ว เคสแบบนี้เจอหลายครั้งมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางอัยการจังหวัดเนี่ยพยายามจะไปช่วยเหลือ
ครับ
เพราะว่าบางคนเขาก็ต้องการสิทธิ์และก็สวัสดิการ
ครับ
ของทางประเทศไทยของเรา
และที่เหนือกว่านั้นนะครับผมได้มีโอกาสไปโครงการสืบสานพระปณิธานนะครับ
ครับ
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านให้ไปดูแลคนไทยที่อยู่ชายขอบเนี่ยเราได้พบน้องๆเหล่านี้นะครับที่มาเรียนหนังสือแล้วประสบความสำเร็จ ท่านอย่าลืมนะครับทุกคนที่ไปรับราชการอยู่ที่ไหนก็ตามเวลารับราชการปุ๊บสิ่งที่ขอทำงานไปปีสองปีขออะไรครับขอกลับบ้าน
อืม
ไปทำงานที่บ้าน
ครับ
ถ้าน้องอยู่อย่างเงี้ยอยู่ชาวเขาอยู่ชนเผ่า
อืม
อยู่ริมชายแดนอย่างเงี้ยครับแล้วเขาขอกลับบ้านเนี่ยแล้วที่บ้านมีคนที่มีความรู้
เออ
มีคนที่มีประสบการณ์ได้เห็นอะไรจากต่างประเทศเนี่ยเขาจะพัฒนาบ้านเมืองเขาตรงนั้นเนี่ยบ้านที่เขาอยู่เนี่ยได้ดีไหมครับ
โอ้ ประโยชน์เลยครับ
เขาจะเอาความรู้จากข้างนอกหรือต่างประเทศกลับไปสู่บ้านเขาไปพัฒนาท้องถิ่นเหมือนแนวทางที่พระเจ้าอยู่หัวท่านนะครับได้ให้คนเนี่ยมีโอกาสในการศึกษามีโอกาสในสังคมด้วยการลงไปดูแลคนไทยตามแนวชายขอบเนี่ยครับซึ่งเราเนี่ยครับช่วยกันครับช่วยกันดูแลคนเหล่านี้สนับสนุน
ครับ อืม ครับ
ครับ
จริงๆแล้วท่านผู้ชมครับคนเก่งในประเทศไทยมีเยอะแยะมากมายไปหมดแต่เขาขาดเพียงแค่โอกาส
ครับ
แต่วันนี้เรามอบโอกาสให้เขาแล้วเขาอาจจะเป็นอัยการที่ดีในอนาคตเขาอาจจะเป็น
ครับ เป็นหมอเป็นครู
ข้าราชการที่ดีเป็นหมอ
นะครับเป็นคนที่จะกลับไปเป็นเกษตรเป็นวิศวกรกลับไปพัฒนาท้องถิ่น
นะ เป็นไปได้หมดเลย
เพราะนั้นวันนี้นะครับอีกท่านหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ท่านไม่ประสงค์จะออกนามนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่พาน้องนักเรียนคนนี้มาหาอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ทางเชียงใหม่
ฮะ เออ โอ้ครับ
นะครับขออนุญาตชื่นชมท่านด้วยความคารวะด้วยใจนะครับว่า
ครับ
ท่านได้สนับสนุนให้เด็กมีโอกาสในสังคมนะครับแล้วก็ประชาชนทุกท่านนะครับเห็นเหตุการณ์อย่างนี้ประสานเข้ามาที่รายการหมอความมหาชนหรืออัยการคุ้มครองสิทธิ์ช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนทั่วประเทศสายด่วนหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนะครับเรามาช่วยกันให้คนได้มีโอกาสให้ชีวิตไม่พบกับทางตันให้โอกาสในสังคมได้ไปต่อกันได้ครับ
ครับแล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะปรึกษาเรื่องทางคดีนะครับแล้วอยากจะขอความช่วยเหลือทางกฎหมายก็สามารถ inbox เข้ามาในเพจ Facebook หมอความมหาชนได้เลยนะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมและท่านโกศลวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ